ในชีวิตของเราหลายคนมักเชื่อว่า การจะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ต้องเพิ่มสิ่งใหม่ๆ เข้ามาเสมอ เช่น เรียนรู้ทักษะใหม่ วางเป้าหมายใหม่ หรือหากำลังใจจากภายนอก แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่ขวางทางความสำเร็จ และความสุขของเรามักไม่ใช่สิ่งที่เราขาด แต่มักเป็นสิ่งที่เราทำอยู่โดยไม่รู้ตัวต่างหาก พฤติกรรมบางอย่าง คำพูดบางคำ ความคิดบางรูปแบบที่เราทำซ้ำทุกวัน อาจกลายเป็นกับดักที่ดึงเรากลับไปสู่จุดเดิมอยู่เรื่อยๆ แม้เราจะพยายามแค่ไหน ก็เหมือนเดินอยู่ในวงกลม ไม่ไปไหนสักที เพราะเรายังไม่ยอมปล่อยสิ่งที่ควรเลิก ชีวิตที่ดีขึ้น จึงอาจไม่ได้เริ่มจากการหาสิ่งใหม่เข้ามา แต่เริ่มจากการกล้าตัดบางสิ่งออกไป การเลิกทำสิ่งที่ขัดขวางเรา เป็นเหมือนการลดน้ำหนักที่ไม่จำเป็นของชีวิต และเมื่อคุณปล่อยสิ่งเหล่านั้นออกไป คุณจะพบว่าเส้นทางข้างหน้าชัดเจนขึ้น เบาขึ้น และมีพื้นที่มากขึ้นในการเติมเต็มสิ่งดีๆ เข้ามาแทนที่ บทความนี้จะพาคุณไปดูว่า ถ้าคุณเลิกทำสิ่งเหล่านี้ 10 ข้อ ชีวิตของคุณอาจจะเปลี่ยนไปในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน และอาจจะดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ 1. เลิกเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบคือดาบสองคมที่คมมาก เพราะมันสามารถกระตุ้นให้บางคนพัฒนาตัวเองได้ แต่ในอีกด้านมันกลับเป็นยาพิษทางใจ ที่ค่อยๆทำลายความสุขของคนอีกจำนวนมาก โดยเฉพาะในยุคที่เราทุกคนเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา ก็เห็นแต่ภาพชีวิตของคนอื่นที่ดูดีไปเสียทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง หน้าตา งาน เงิน ความรัก หรือแม้แต่ช่วงเวลาพักผ่อน ก็ยังดูมีความสุขกว่าเราเสมอ เมื่อเปรียบเทียบบ่อยๆ เราจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเราแย่ ทั้งที่ความจริงอาจไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย เพียงแค่เรามองเห็นแต่ด้านที่ดีที่สุดของคนอื่น แล้วเอามาเทียบกับด้านธรรมดา หรือช่วงเวลาที่เรายังไม่พร้อมของตัวเอง มันคือการเปรียบเทียบที่ไม่แฟร์ เพราะเราไม่เคยเห็นเบื้องหลังของเขา ไม่รู้ว่าเขาต้องผ่านอะไรมา ไม่รู้ว่าเขาเจ็บปวดเท่าไหร่ กว่าจะมีรอยยิ้มแบบในภาพนั้นได้ ยิ่งเปรียบเทียบ ชีวิตเราจะยิ่งขาดความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ความภูมิใจจะค่อยๆหายไป จนสุดท้ายกลายเป็นความอิจฉา ความรู้สึกด้อยค่า และการทำร้ายจิตใจโดยไม่รู้ตัว เราจะไม่กล้าก้าวเดินตามทางของตัวเอง เพราะมัวแต่มองข้างทาง แล้วรู้สึกว่าทางของเราดูแย่กว่าเขา ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ทุกคนล้วนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน และไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ดังนั้น การเลิกเปรียบเทียบไม่ใช่แค่หยุดดูชีวิตคนอื่น แต่คือการฝึกใจให้รู้คุณค่าของตัวเอง ฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆที่เรามี ฝึกยอมรับว่าเรายังไม่สมบูรณ์แบบ แต่กำลังพัฒนา และที่สำคัญคือการหันกลับมาสร้างชีวิตในแบบที่เหมาะกับเรา โดยไม่ต้องวิ่งตามใครให้เหนื่อยอีกต่อไป 2. เลิกผัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวก่อน ไว้พรุ่งนี้ก่อน ค่อยเริ่มก็ยังไม่สาย วลีนี้ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร แต่หากคุณเผลอพูดกับตัวเองบ่อยๆ มันจะกลายเป็นกับดักที่ขังคุณไว้ในพื้นที่เดิมๆ โดยไม่รู้ตัว การผัดวันประกันพรุ่งไม่ใช่แค่การเลื่อนสิ่งที่ต้องทำออกไปเท่านั้น แต่มันค่อยๆ บั่นทอนความมั่นใจ ความมีวินัย และความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองลงไปทุกครั้ง ที่เรารู้สึกว่าเราน่าจะเริ่มทำได้ตั้งนานแล้ว ทุกคนล้วนเคยมีสิ่งที่อยากทำ อยากพัฒนา หรืออยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น แต่เมื่อความรู้สึกเหนื่อย เบื่อ กลัว หรือขาดแรงผลักดันเข้ามา พฤติกรรมผัดวันก็เกิดขึ้นทันที และมันก็มีข้ออ้างมากมายมารองรับเช่น ยังไม่พร้อม ต้องหาข้อมูลเพิ่มก่อน หรือขอพักอีกนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่ฟังดูสมเหตุสมผล แต่สุดท้ายก็ไม่เคยเริ่มจริงจังเสียที สิ่งที่อันตรายคือ ทุกครั้งที่เราผัดวัน เราจะฝังความเชื่อลงไปในใจว่า เราทำไม่ได้หรอก หรือเราไม่เก่งพอ แล้วความฝันจะค่อยๆ ไกลออกไป ทั้งที่ความจริงการเริ่มต้นลงมือทำเพียงเล็กน้อย ก็สามารถเปลี่ยนทิศทางชีวิตได้แล้ว การเอาชนะนิสัยนี้จึงเริ่มได้จากการแค่เริ่ม โดยไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม บางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องมีแรงจูงใจระดับร้อย แค่ตั้งเวลา 5 นาที ลุกขึ้นทำเพียงหนึ่งสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมาย เช่น เขียนหนึ่งประโยค ออกกำลังกายแค่ 10 นาที หรือเปิดเอกสารงานที่ต้องทำก็เพียงพอ เพราะเมื่อเริ่มแล้ว สมองจะเข้าสู่โหมดลงมือ และมีแนวโน้มจะทำต่อให้จบ จงอย่ารอให้พรุ่งนี้ที่สมบูรณ์แบบมาถึง เพราะบางทีมันอาจไม่มีวันมา การลงมือทำวันนี้ต่างหากที่จะเปลี่ยนอนาคตของคุณได้จริง
3. เลิกโทษโชคชะตาหรือคนอื่น หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง เรามักมองหาสิ่งที่ควรรับผิดชอบกับความผิดหวังนั้น ไม่ว่าจะเป็นโชคชะตาที่ไม่เป็นใจ คนรอบตัวที่ไม่เข้าใจ หรือสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย การโทษสิ่งเหล่านี้อาจทำให้เรารู้สึกสบายใจในช่วงสั้นๆ เพราะมันดูเหมือนไม่ใช่ความผิดของเรา แต่ในระยะยาว มันกลับกลายเป็นการพรากอำนาจในการเปลี่ยนชีวิตออกจากมือของเราไปโดยไม่รู้ตัว การโทษโชคชะตา คือการมองว่าอนาคตของเราถูกกำหนดโดยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และเมื่อคิดแบบนั้น สมองของเราจะหยุดพยายาม เพราะเชื่อว่าทำไปก็ไม่เกิดผล ส่วนการโทษคนอื่น เช่น พ่อแม่ที่ไม่สนับสนุน เจ้านายที่ไม่เข้าใจ หรือเพื่อนร่วมงานที่ขวางทาง กลับยิ่งสร้างความขัดแย้งในใจ ทำให้เราหมกมุ่นอยู่กับความผิดพลาดของคนอื่น มากกว่าการหาทางแก้ปัญหาของตัวเอง แต่คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตหลายคน ไม่ได้เกิดมาโชคดีเสมอไป หลายคนผ่านความลำบากมาอย่างหนัก มีต้นทุนต่ำกว่าคุณด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ต่างคือ พวกเขายอมรับความจริง และรับผิดชอบกับชีวิตของตัวเอง แทนที่จะหาข้ออ้าง พวกเขาหาทาง พัฒนาตัวเอง และเลือกมองว่าอุปสรรคคือโอกาสในการเติบโต ไม่ใช่เหตุผลที่จะยอมแพ้ การเลิกโทษคนอื่นจึงไม่ใช่การแบกรับความผิดทั้งหมดไว้คนเดียว แต่คือการประกาศกับตัวเองว่า ฉันคือเจ้าของชีวิตนี้ และฉันจะไม่ปล่อยให้สิ่งรอบตัวมากำหนดทิศทางชีวิตอีกต่อไป เพราะทันทีที่คุณเปลี่ยนจากโหมดเหยื่อมาเป็นคนควบคุมเส้นทางชีวิต ทุกอย่างก็จะเริ่มเปลี่ยน 4. เลิกคบคนที่พลังลบ หนึ่งในสิ่งที่ดูเหมือนไม่กระทบชีวิตโดยตรง แต่จริงๆ แล้วส่งผลลึกถึงจิตใจและพลังชีวิตของเรามากที่สุดก็คือ คนรอบตัว โดยเฉพาะคนที่มีพลังงานลบ คือคนที่มองทุกอย่างในแง่ร้าย ชอบบ่น วิจารณ์ผู้อื่น ดูถูกความฝันของเรา หรือคอยดึงเราให้ถอยหลังอยู่เสมอ หลายครั้งเราคบคนเหล่านี้ เพราะเคยสนิท เคยผูกพัน หรือเป็นเพื่อนร่วมงานที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าคนลองสังเกตให้ดี ทุกครั้งที่อยู่ใกล้คนที่มีทัศนคติลบ คุณจะรู้สึกหมดแรง เบื่อหน่าย ไม่มีกำลังใจ หรือไม่กล้าทำสิ่งใหม่ๆ ทำที่ก่อนหน้านั้นคุณอาจกำลังมีกำลังใจและความฝันเต็มเปี่ยม พลังลบเป็นเหมือนฝุ่นพิษที่ค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาทีละน้อย และบั่นทอนคุณภาพจิตใจโดยที่เราไม่รู้ตัว มันทำให้เรากลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวความผิดพลาด หรือไม่กล้าคิดใหญ่ เพราะเสียงของคนเหล่านี้คอยพูดซ้ำๆว่า มันยากไป ไม่มีทางสำเร็จหรอก หรือทำไปก็เหนื่อยเปล่า การตัดคนที่มีพลังลบออกจากชีวิต จึงไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือการเคารพตัวเองและสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้จิตใจได้เติบโต คุณไม่จำเป็นต้องทะเลาะหรือประกาศตัดขาดอย่างเป็นทางการ แต่แค่ค่อยๆ ลดเวลาที่ใช้ร่วมกัน หันไปให้เวลากับคนที่มีพลังบวกมากขึ้น คนที่ยินดีกับความสำเร็จของคุณ สนับสนุนแม้ในวันที่คุณล้ม และกล้าพูดความจริงด้วยความหวังดี จำไว้ว่าชีวิตคุณมีคุณค่าเกินกว่าจะใช้ไปกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าหรือหมดแรงอยู่ทุกวัน จงเลือกคบคนที่ผลักคุณไปข้างหน้า ไม่ใช่ดึงคุณให้ย้อนกลับไปจุดเดิม 5. เลิกยึดติดกับอดีต อดีตคือบทเรียนที่ควรเรียนรู้ ไม่ใช่ที่อยู่อาศัย แต่หลายคนกลับเลือกใช้ชีวิตอยู่ในอดีตมากกว่าปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิดพลาดที่ยังฝังใจ ความรักที่พังไม่เป็นท่า หรือคำพูดเจ็บๆที่ยังวนเวียนอยู่ในหัว แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ใจกลับยังหยุดอยู่ที่เดิม ไม่ก้าวต่อ ไม่เปิดใจใหม่ และไม่ยอมให้อะไรดีๆ เข้ามาในชีวิตอีก การยึดติดกับอดีตเหมือนพยายามดูหนังเรื่องเดิมซ้ำไปซ้ำมา โดยหวังว่าตอนจบจะเปลี่ยน ทั้งที่มันไม่มีวันเป็นไปได้ ความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้นไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้อีกแล้ว สิ่งเดียวที่เราทำได้คือ เลือกว่าจะอยู่กับมันอย่างไร จะยอมให้มันเป็นพันธนาการ หรือจะเปลี่ยนมันให้เป็นพลังในการก้าวต่อ บางคนโทษตัวเองซ้ำๆกับเรื่องในอดีต เช่น การตัดสินใจผิด การไว้ใจคนผิด หรือการไม่กล้าทำในสิ่งที่ควรทำ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนเคยเจอ แต่หากเราปล่อยให้มันวนซ้ำในใจ ก็จะกลายเป็นวงจรของความรู้สึกผิดที่ไม่รู้จบ และทำให้คุณไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณเชื่อว่าคุณไม่ดีพอ การเลิกยึดติดกับอดีตจึงเริ่มจากการให้ภัย ให้ภัยคนอื่น ให้ภัยสถานการณ์ และที่สำคัญที่สุดคือ ให้ภัยตัวคุณเอง จำไว้ว่า คุณไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไปแล้ว คุณวันนี้มีประสบการณ์ มีบทเรียน และมีโอกาสที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม อดีตควรเป็นแค่หน้าหนึ่งในหนังสือชีวิต ไม่ใช่ทั้งเล่ม จงเขียนบทต่อไปด้วยมือของคุณเองในวันนี้ และหยุดให้เรื่องเก่าๆมากำหนดอนาคตของคุณ
6. เลิกทำตัวตามใจจนเกินไป เราทุกคนล้นอยากใช้ชีวิตอย่างอิสระ อยากทำในสิ่งที่ชอบ กินสิ่งที่อยากกิน นอนดึกตามอารมณ์ ดูซีรีส์ยาวจนเช้า หรือเลื่อนงานที่ควรทำออกไปเพราะยังไม่อยากทำ แต่นิสัยแบบนี้เมื่อเกิดขึ้นบ่อยๆ จะค่อยๆ กลายเป็นกับดักอันแสนอันตราย ที่ทำให้ชีวิตติดอยู่กับที่โดยไม่รู้ตัว เพราะในความจริงแล้ว ความสุขจากการตามใจตัวเอง มักมาแบบชั่วคราว แต่ผลกระทบกลับยาวนาน เมื่อเราทำตัวตามใจจนเกินไปในทุกเรื่อง เช่น ไม่ควบคุมการกิน ปล่อยให้ตัวเองนอนดึกทุกวัน ไม่ออกกำลังกาย ไม่จัดงานที่ค้างอยู่ เราจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ชัดขึ้นทีละน้อย สุขภาพแย่ลง งานล่าช้า เป้าหมายไกลออกไป และที่สำคัญที่สุดคือ ความรู้สึกผิดหวังในตัวเอง ที่ค่อยๆ กัดกินความมั่นใจและพลังใจภายใน การตามใจตัวเองตลอดเวลายังทำให้เราขาดวินัย ซึ่งวินัยนี่แหละ คือสิ่งที่เชื่อมระหว่างความตั้งใจกับความสำเร็จ เพราะต่อให้คุณมีเป้าหมายที่ดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีวินัยในการทำให้สำเร็จ มันก็ไม่มีวันเกิดขึ้นได้จริง เหมือนการมีเรือหรู แต่ไม่ยอมพาย ก็ไม่มีวันไปถึงฝั่ง แน่นอนว่าคุณไม่จำเป็นต้องเข้มงวดกับตัวเองตลอดเวลา แต่ควรมีสมดุลระหว่างการตามใจและการรับผิดชอบ รู้ว่าเมื่อไรควรพัก และเมื่อไรควรลุกขึ้นมาลงมือทำ การฝึกวินัยคือการฝึกให้ตัวเองรู้ว่า ความสุขระยะยาวสำคัญกว่าความสบายชั่วคราว และเมื่อคุณสามารถควบคุมตัวเองได้มากขึ้น ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปในแบบที่คุณต้องการได้จริง จงจำไว้ว่าชีวิตที่ดีไม่ได้เกิดจากการตามใจเสมอไป แต่เกิดจากการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดตามใจ เพื่อเริ่มดูแลตัวเองอย่างแท้จริง 6. เลิกทำตัวตามใจจนเกินไป เราทุกคนล้วนอยากใช้ชีวิตอย่างอิสระ อยากทำในสิ่งที่ชอบ กินสิ่งที่อยากกิน นอนดึกตามอารมณ์ ดูซีรีส์ยาวจนเช้า หรือเลื่อนงานที่ควรทำออกไปเพราะยังไม่อยากทำ แต่นิสัยแบบนี้เมื่อเกิดขึ้นบ่อยๆ จะค่อยๆ กลายเป็นกับดักอันแสนอันตราย ที่ทำให้ชีวิตติดอยู่กับที่ไม่รู้ตัว เพราะในความจริงแล้ว ความสุขจากการตามใจตัวเอง มักมาแบบชั่วคราว แต่ผลกระทบกลับยาวนาน เมื่อเราทำตัวตามใจจนเกินไปในทุกเรื่อง เช่น ไม่ควบคุมการกิน ปล่อยให้ตัวเองนอนดึกทุกวัน ไม่ออกกำลังกาย ไม่จัดงานที่ค้างอยู่ เราจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ชัดขึ้นทีละน้อย สุขภาพแย่ลง งานล่าช้า เป้าหมายไกลออกไป และที่สำคัญที่สุดคือ ความรู้สึกผิดหวังในตัวเอง ที่ค่อยๆ กัดกินความมั่นใจและพลังใจภายใน การตามใจตัวเองตลอดเวลายังทำให้เราขาดวินัย ซึ่งวินัยนี่แหละ คือสิ่งที่เชื่อมระหว่างความตั้งใจกับความสำเร็จ เพราะต่อให้คุณมีเป้าหมายที่ดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีวินัยในการทำให้สำเร็จ มันก็ไม่มีวันเกิดขึ้นได้จริง เหมือนการมีเรือหรูแต่ไม่ยอมพาย ก็ไม่มีวันไปถึงฝั่ง แน่นอนว่าคุณไม่จำเป็นต้องเข้มงวดกับตัวเองตลอดเวลา แต่ควรมีสมดุลระหว่างการตามใจและการรับผิดชอบ รู้ว่าเมื่อไรควรพัก และเมื่อไรควรลุกขึ้นมาลงมือทำ การฝึกวินัยคือการฝึกให้ตัวเองรู้ว่า ความสุขระยะยาวสำคัญกว่าความสบายชั่วคราว และเมื่อคุณสามารถควบคุมตัวเองได้มากขึ้น ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปในแบบที่คุณต้องการได้จริง จงจำไว้ว่าชีวิตที่ดีไม่ได้เกิดจากการตามใจเสมอไป แต่เกิดจากการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดตามใจ เพื่อเริ่มดูแลตัวเองอย่างแท้จริง 7. เลิกกลัวคำว่าไม่สำเร็จ ถ้าทำแล้วล้มเหลวล่ะ ถ้าไม่สำเร็จจะดูแย่ไหม คนอื่นจะมองว่ายังไง คำถามเหล่านี้เป็นเหมือนเงาทึบที่ตามหลอกหลอนอยู่ในใจของหลายคน และมักจะปรากฏขึ้นทุกครั้งที่คุณกำลังจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ หรือสิ่งที่สำคัญต่อชีวิต กลัวล้มเหลวไม่ใช่เรื่องแปลก มันคือสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์ที่ไม่อยากผิดหวังหรือโดนตัดสิน แต่ถ้าปล่อยให้ความกลัวควบคุมชีวิต มันจะกลายเป็นกรงขังที่กักขังศักยภาพของคุณไว้โดยสมบูรณ์ คนจำนวนมากไม่ได้ล้มเหลวเพราะขาดความสามารถ แต่ล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพราะใจกลัวคำว่าไม่สำเร็จ จนไม่กล้าแม้แต่จะลอง พวกเขาใช้เวลานานกับการคิด วางแผน และรอความพร้อมที่ไม่มีวันมาถึง แล้วสุดท้ายก็ใช้ชีวิตไปอย่างเต็มไปด้วยคำว่า รู้งี้ แต่คุณรู้ไหมว่าทุกคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกนี้ ต่างเคยล้มเหลวมาก่อนทั้งนั้น ไม่มีใครที่เริ่มต้นแล้วสมบูรณ์แบบตั้งแต่ครั้งแรก สิ่งที่แยกคนที่ไปต่อได้ออกจากคนที่หยุดอยู่กับที่ คือความกล้าที่จะล้มและความกล้าที่จะลุกขึ้นใหม่ แม้จะเจ็บ แม้จะผิดพลาด แต่พวกเขาไม่ยอมให้ความกลัวเป็นคนตัดสินทิศทางชีวิต การเลิกกลัวความล้มเหลวจึงเริ่มจากการเปลี่ยนมุมมอง ล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่คือบทเรียน เป็นข้อมูล เป็นโอกาสให้คุณได้รู้ว่าอะไรใช้ได้ อะไรควรปรับปรุง และอะไรที่ควรเลี่ยงในครั้งต่อไป จงจำไว้ว่าความกลัวไม่มีวันหายไป แต่คุณสามารถเดินหน้าทั้งที่กลัวได้เสมอ และนั่นแหละคือความกล้าของคนที่จะไปถึงความสำเร็จที่แท้จริง 8. เลิกคาดหวังให้คนอื่นเข้าใจทุกอย่าง หนึ่งในความผิดหวังที่บั่นทอนจิตใจเรามากที่สุด มักไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ร้ายแรง แต่อยู่ในสิ่งที่เราคาดหวัง แล้วไม่ได้ตามนั้น โดยเฉพาะการคาดหวังว่าคนอื่นจะต้องเข้าใจเรา ไม่ว่าจะเป็นคนรัก เพื่อนสนิท ครอบครัว หรือแม้กระทั่งหัวหน้าที่ทำงาน ความคาดหวังเหล่านี้เป็นเหมือนกับการฝากหัวใจไว้ในมือคนอื่น ซึ่งบางครั้งเขาอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเรากำลังรอการยอมรับ หรือการเข้าใจอย่างลึกซึ้งจากเขา
แต่ความจริงคือไม่มีใครสามารถเข้าใจเราได้ทั้งหมด เพราะแต่ละคนก็ต่างมีโลกของตัวเอง มีมุมมอง ประสบการณ์ ความเจ็บปวด และความคิดที่แตกต่างกัน แม้แต่คนที่รักเรามากที่สุด ก็อาจไม่สามารถมองเห็น หรือเข้าใจสิ่งที่อยู่ลึกในใจของเราได้ตลอดเวลา ยิ่งเราคาดหวังมากเท่าไหร่ ว่าคนอื่นจะต้องเข้าใจโดยไม่ต้องพูด หรือรับรู้สิ่งที่เราแบกรับมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยว ผิดหวัง และเสียใจมากขึ้นเท่านั้น การเลิกคาดหวังให้คนอื่นเข้าใจทุกอย่าง ไม่ใช่การปิดใจหรือไม่ไว้ใจใคร แต่เป็นการลดภาระที่คุณวางไว้กับคนรอบตัว แล้วหันกลับมาเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น เปิดใจพูดในสิ่งที่จำเป็น และยอมรับว่าบางเรื่อง คุณอาจต้องเข้าใจมันด้วยตัวเองเพียงลำพัง สิ่งสำคัญคือเมื่อคุณเข้าใจว่าคนอื่นไม่สามารถเข้าใจคุณได้เสมอ คุณจะหยุดโกรธ หยุดผิดหวัง และเปลี่ยนจากการคาดหวังจากภายนอก มาเป็นการให้จากภายในมากขึ้น ให้ความเข้าใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง และให้ความรักตัวเองโดยไม่ต้องรอใครมาเติมเต็ม เมื่อคุณหยุดคาดหวังและเริ่มเข้าใจโลกตามความเป็นจริง ชีวิตจะเบาขึ้นมาก และคุณจะมีพลังใจมากพอ ที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งการยืนยันจากใครอีกต่อไป
9. เลิกใช้ชีวิตเพื่อเอาใจคนอื่น หลายคนใช้ชีวิตโดยพยายามทำให้คนอื่นพอใจ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ เช่น การเลือกใส่เสื้อผ้าไปจนถึงเรื่องใหญ่ เช่น การตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตหรืออาชีพ การทำตัวตามใจคนอื่นบ่อยครั้ง เกิดจากความต้องการได้รับการยอมรับ ความกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ หรือหวังว่าจะได้รับความรัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป นิสัยนี้กลับกลายเป็นดาบสองคม ที่ทำให้คุณเสียความเป็นตัวเองและความสุขในชีวิต การพยายามเอาใจทุกคนเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้และไม่มีวันสำเร็จ เพราะทุกคนมีความต้องการและความคาดหวังที่แตกต่างกัน บางครั้งการพยายามทำให้ทุกคนพอใจ กลับทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ถูกควบคุม และสุดท้ายก็ไม่มีใครได้สิ่งที่ดีที่สุด ไม่ใช่คุณและไม่ใช่คนอื่น การเลิกใช้ชีวิตเพื่อเอาใจคนอื่น ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเห็นแก่ตัว หรือไม่สนใจความรู้สึกของคนรอบข้าง แต่หมายถึงการให้คุณค่าและเคารพในตัวเองมากพอ ที่จะตั้งขอบเขต รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณจริง ๆ และกล้าปฏิเสธสิ่งที่ทำร้ายใจหรือไม่สอดคล้องกับค่านิยมของตัวเอง เมื่อคุณเลิกใช้ชีวิตเพื่อเอาใจคนอื่น คุณจะได้พบกับความสุขที่แท้จริง เพราะคุณจะเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง ทำในสิ่งที่รัก และเลือกเส้นทางที่ตรงกับความฝันและเป้าหมายของคุณอย่างแท้จริง นอกจากนี้ คนที่รักและเคารพคุณอย่างแท้จริงจะอยู่เคียงข้างคุณ เพราะพวกเขาชอบตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่ตัวตนที่คุณสร้างขึ้นมาเพื่อเอาใจคนอื่น 10. เลิกคิดมากในเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ การคิดมากจนเกินไปในเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้คนจำนวนมากรู้สึกเครียด วิตกกังวล และหมดพลังในการใช้ชีวิต ทุกครั้งที่เราพยายามคิด หรือวางแผนเพื่อควบคุมสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากขอบเขตของเรา เช่น ความคิดเห็นของคนอื่น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นความรู้สึกติดขัด จิตใจไม่สงบ และเกิดความเหนื่อยล้าโดยใช่เหตุ ในความเป็นจริงแล้ว มีหลายสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้ว สภาพแวดล้อมภายนอก หรือปฏิกิริยาของคนอื่น ๆ ที่เราไม่สามารถบังคับได้ การยึดติดและคิดมากกับสิ่งเหล่านี้ เปรียบเสมือนการจับลม ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่มีวันจับได้ และยิ่งทำให้เหนื่อยเปล่า การฝึกปล่อยวางและยอมรับว่ามีสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ใจสงบ และเปิดพื้นที่ให้พลังงานของเราได้มุ่งเน้นกับสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ เช่น ทัศนคติของตัวเอง การตอบสนองต่อสถานการณ์ หรือการเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องตามความสามารถ เมื่อเรารู้จักเลิกคิดมากกับเรื่องที่ไม่จำเป็นและไม่สำคัญ เราจะพบว่าชีวิตง่ายขึ้น สบายใจขึ้น และมีความสุขมากขึ้น เพราะเราไม่ต้องแบกภาระหนักของความกังวล และความกลัวที่ไม่มีวันแก้ไขอะไรได้ การโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้จริง ๆ ทำให้เรามีพลังในการพัฒนาตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างเต็มที่มากขึ้น บทสรุป ชีวิตที่ดี เริ่มจากการหยุดทำร้ายตัวเอง การเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่จำเป็นต้องเริ่มจากอะไรที่ยิ่งใหญ่ บางครั้งมันเริ่มจากการหยุดทำสิ่งเล็กๆ ที่ขัดขวางความสุข และความสำเร็จของคุณในทุกวัน เมื่อคุณค่อยๆ ตัดนิสัยเหล่านี้ออกไป คุณจะรู้สึกว่าโลกทั้งใบเบาขึ้น ชัดเจนขึ้น และคุณสามารถเลือกทางเดินของตัวเองได้อย่างเต็มที่มากขึ้น หากบทความนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก และกดติดตามเพื่อรับแรงบันดาลใจดีๆ เพิ่มเติมได้ทุกวัน ขอบคุณที่รับฟังและติดตามค่ะ